ฮัลโหล สวัสดีครับ เราเริ่มแบบช้าๆก่อนแล้วกันเนาะ ขอเสียงเพลงดังๆหน่อยครับผม ดังขึ้นเยอะๆเลยครับ ดังขึ้นได้อีกไหมนะ ดังอีกครับ มา พยายามทำใจท่องเอาไว้เลย เธอไม่รัก เธอไม่รัก ขอเสียงเพลงดังขึ้นนิดนึงฮะ มีใครในใจ บอกมาได้เลย ดีกว่าฉัน ไม่มองไม่มาสนใจทำต่อกัน เหมือนฉันไม่ดีไม่มีค่าอะไร เหมือนกับคน ไม่มีประโยชน์อะไร ทุกคนครับมา บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็จบ เธอไม่อยากจะพบจะพูดจะพัน ไม่ต้องสงสาร แค่นั้นฉันก็เข้าใจ บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็พอ ไม่ได้ขอให้เธอมาเปลี่ยนใจ ฉันเองก็ท้อและเจ็บปวดใจ ยิ่งรักเท่าไรยิ่งเจ็บ วันนี้เป็นภูมิแพ้อยากให้ทุกๆคนช่วยร้องหน่อยได้ไหมครับผม น้ำมูกไหลทั้งวันเลย มาขอฟังนี้ก่อนเลย มองดูปฏิทิน เปลี่ยนไปทุกวัน เหมือนกับเธอ เธอเปลี่ยนไป ขอฟังเสียงฝั่งนี้บ้าง มา พยายามลืมเธอให้หมดจากหัวใจ ทั้งที่รู้ ว่ามันฝืนใจ ตัวเองทุกคนทำต่อกัน เหมือนฉันไม่ดีไม่มีค่าอะไร เหมือนกับคน ไม่มีประโยชน์อะไร บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็จบ เธอไม่อยากจะพบจะพูดจะพัน ไม่ต้องสงสาร แค่นั้นฉันก็เข้าใจ บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็พอ ไม่ได้ขอให้เธอมาเปลี่ยนใจ ฉันเองก็ท้อและเจ็บปวดใจ ยิ่งรักเท่าไรยิ่งเจ็บ เอาขอเสียงดังๆทีนึงก็ได้อะ รู้เลยนะว่าคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้น่าจะมาตั้งแต่เช้าแล้ว เพราะดูเหนื่อยๆนะ มาบอกกับฉันว่า ดังๆ จะผูกจะพัน ไม่ต้องสงสาร แค่นั้นฉันก็เข้าใจ บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็พอ ไม่ได้ขอให้เธอมาเปลี่ยนใจ ฉ นเองก็ท้อและเจ็บปวดใจ ยิ่งรักเท่าไหร่ ยิ่งเจ็บ ใจ ขอบคุณครับ วันนี้เอากี่เพลงดี10เหรอ ไม่ต้องเล่นเกมกันแล้วมั้งถ้า10เพลงอ่ะ เห็นบอกว่าบางคนมาตั้งแต่เช้าเลย ไม่รู้หรอครับว่ามันเริ่มกี่โมง <laughs> หยอกครับมาจองที่ใช่ไหม ข้างหลังก็คือมาสาย อ๋อมีคนบอกใช่ <laughs> ก็คือยอมรับกันแต่โดยดีเลย อีกสัก2เพลง เพลงต่อไปเอาแนวไหนดี มันๆเหรอ นอนไม่หลับเท่ากับนอนไม่พอนะ หลายๆคนก็ยังคิดว่าชื่อเพลงนอนไม่หลับอยู่เลย ไม่เป็นไร แต่ยังไม่ใช่เพลงนี้ เอาเพลงอื่นก่อน เพลงนี้นะครับผมเป็นเพลงที่ ผมคิดถึง ผมกำลังจะบอกว่าผมคิดถึงองค์ชายสี่มากๆ เป็นเพลงที่อยู่ใน ละครเวทีลิขิตรักชิงบัลลังก์ด้วย พอจะเดาออกไหมว่าคือเพลงอะไร มีคนบอกไวร้าย ผมไม่มีลิขสิทธิ์จริงๆ ผมกลัวว่าผมร้องออกไป ผมอาจจะโดนเรียกเก็บเงินได้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเพลง ก็เมื่อวานเพิ่งไปดูผลงานของพี่ชายมา หมู่2นั่นเองนะครับ วันนี้คิดถึงมากๆ เลยอยากร้องเพลงนี้ให้กับพี่ชาย4ของเราซะหน่อย มาครับ ขอบคุณครับ อ่ะสุดท้ายแล้ว คิดว่าเป็นเพลงอะไร โหทายถูกแบบนี้ไม่อยากร้องแล้วอ่ะ เปลี่ยนเพลง อันนี้เรื่องใหญ่เพราะเตรียมมาแค่นี้ ผมอาจจะต้องโทรคุยกับบริษัทว่าทำยังไงดีแฟนคลับอยากเปลี่ยนเพลง อะไรนะ ร้องสดๆ ผมเพิ่งบอกว่าผมป่วย เพลงนอนไม่พอนี่แหละ แต่ว่าช่วยผมร้องหน่อย เอาให้สนุกสนุกจนบูธข้างๆ เฮ้ย เพลงอะไรอ่ะ เข้าไปฟังใน YouTube ดีกว่า ตอนนี้ยอดวิวไม่ค่อยขึ้นมานานแล้วนะฮะ ถ้ามันขึ้นสักนิดนึงมันอาจจะดีก็ได้นะครับ ถ้างั้นช่วยกันร้องดังๆเลยนะ เพลงต่อไปนอนไม่พอครับ มา รู้นะว่า ต้องร้องท่อนไหน one two three อ่ะ พร้อมกัน มา ภาพก่อนนอนของฉันทุกคืนไม่เคยจะมองเห็นใครคนอื่นนอกจากเธอ Oh baby เพราะเธอนั้นทำให้ฉันละเมอเก็บเอาไปคิดเรื่องเธอจนพลัำเพลอ ก็ไม่รู้ทุกคนว่ามาทุกอย่างที่ทำฉันได้กำลังใจแค่เพียงเธอมาเม้นสเกิร์ต missed call และโทรกลับหัวใจฉันคงกระเด็นนะแต่คงเป็นได้แค่ความคิดในสมองเพราะเพียงแค่เบอร์โทรเธอฉันคงไม่มีวันได้ไปครอบครองฉันพยายามอยู่ทุกวันอยากจะดูดีขึ้นทุกวันทั้งลดน้ำหนักกินผักสารพัดแต่นอนไม่พอสักวันคิดถึงเธอจนทรุดโทรมมาสุขภาพฉันแข็งแรงแต่หัวใจทุกคนจะทำยังไงดีมา จะทำยังไงดี คิดไปคิดมาจนตาไปตีสี่กว่าคิดถึงจนลืมมองนาฬิกาไปนอนไหม บอกตัวเองให้เลิกคิดถึงเธอ ต่อให้คิดถึงจนละเมอถึงเธอทั้งคืนเธอก็ไม่รู้อยู่ดีไปนอนไหม บอกกับใจแต่มันยังไม่ฟังคำว่ารักมันยังคงดังไม่ทางหัวใจ ข่มตาแค่ไหนสุดท้ายนอนยักไหล่หน่อย นอนไม่พอ นอนไม่พอ ใครน่ารักนะบ้าเธอ อ๋อหัวใจฉันรับไม่ไหวแล้วแค่เธอส่งยิ้มมาให้ใจฉันมันเหมือนเป็นไข้เจอเธอทุกวันจะพูดจะบอกอะไรสุดท้ายยืนอึ้งเป็นไข้บนละคนใบดูเธอไม่สบายและเธออาจป่วยเป็นไข้ที่ชนละคนที่ใช่ถ้าใครทำเธอเสียใจจะไข้บนฉันคนไฟจะพูดกับเธอว่าแค่เธอไม่ได้ขาดเธอไม่ได้กลัวเธอตอบว่าฉันแค่ไม่ดีคิดไม่ได้ฉันมีโอกาสฉันก็อยากบอกทุกคืนเราไม่หลับหรอกแค่เพียงเธอตอบคอมเมนต์ด้วยการกดไลค์ใจมันล่องลอยไปพาราไดซ์ You always on my mind วันนั้นที่เราเดินชนกันคงเป็นเพราะฉันไม่ได้นอนมาหลายวันอ๋อหัวใจกับความรู้สึกฉันทำตัวเป็นหัวหน้าร่างกายมันโดนโอทีทั้งที่ลาไว้ล่วงหน้าฉันนอนไม่พอนอนไม่ได้ด้วยหัวใจเดือดร้อนกว่าเป็นแฟนกับเธอเมื่อไหร่ร่างกายค่อยได้วันลาทุกคนมา ไปนอนไหมบอกตัวเองให้เลิกคิดถึงเธอต่อให้คิดถึงจนละเมอถึงเธอทั้งคืนเธอก็ไม่รู้อยู่ดีไปนอนไหมบอกกับใจแต่มันยังไม่ฟังคำว่ารักมันยังคงเดินให้ทางหัวใจ คมตาแค่ไหนสุดท้ายนอนยักไหล นอนไม่พอ ตรงนี้ไม่ช่วยเลยนะ ตรงนี้คือจะหลับกันอยู่แล้ว เอาล่ะก็ได้มา นี่มันก็ดึกแล้ว ถึงเวลาที่ต้องไปนอนน่ะ แม้ว่าฝันฉันเหมือนละครนะแต่ถ้าฉันไม่ฝันถึงเธอทุกคนอีกรอบ นี่มันก็ดึกแล้ว ถึงเวลาที่ต้องไปนอนน่ะ แม้ว่าฝันฉันเหมือนละครนะแต่ถ้าฉันไม่ฝันถึงเธอแต่ฉันก็คงไม่ยอมนอน ปาดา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 ปา สุดท้ายแล้วทุกคนครับมา one two three ไป นี่มันก็ดึกแล้ว ถึงเวลาที่ต้องไปนอนน่ะ แม้ว่าฝันฉันเหมือนละครนะแต่ถ้าฉันไม่ฝันถึงเธอและฉันก็คงอีกที นี่มันก็ดึกแล้ว ถึงเวลาที่ต้องไปนอนนะ แม้ว่าฝันฉันเหมือนละครนะแต่ถ้าฉันไม่ฝันถึงเธอแต่ฉันก็คงไม่ยอมนอน เธอทำให้ฉันเป็นคนนอนไม่พอ ขอบคุณครับ เออมันเล่นสดมันก็มันดีเหมือนกันนะเพลงนี้นะ
โอ้โห สนุกมากเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
เพลงเพราะมากเลยค่ะเข้ากับยุคสมัยด้วยนอนไม่หลับ
ขอบคุณครับ <laughs>
เอานอนไม่พอ
ครับผม
ตายแล้วผิดเอง
เป็นเรื่องปกติฮะแฟนคลับเองยังจำผิดจำถูกอยู่เลยครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงนะคะ ถัดไปค่ะวันนี้นะคะ เรามีของขวัญนะคะ สุด Exclusive ค่ะ เป็นน้องตุ๊กตาหมีนะคะ มาแจกด้วยนะคะ พร้อมลายเซ็นนะคะ ของน้อง KristPerawat นะคะ โดยที่เราจะมาร่วมเล่นเกมกันค่ะน้องคริส เกมอะไรดีคะ วันนี้เราจะให้แฟนคลับเนี่ยทายกันค่ะ
มีไหมฮะ มีในใจสักเกมสองเกมไหมฮะ
ค่ะวันนี้เราเอาเกมง่ายๆดีกว่าทุกคนมารอแต่เช้าเนอะน่าจะแบบได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกลับไป
ได้ครับ แถวหน้าสุดตาอิดโรยมากฮะ
รับรองว่า
ข้างหลังคือตาไส้กิ๊กเลย
<laughs>
นี่น่าจะตื่นกันมาตั้งแต่เช้านะครับ
โอ้ แต่อบอุ่นมากเลยนะคะเนี่ยโหอุ่นหนาฝาคั่ง
ครับผม
ใช่แล้วค่ะค่ะเกมแรกนะคะเราอยากจะรู้เบอร์ call center ค่ะของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะติดต่อได้24ชั่วโมงเลยนะคะท่านไหนรู้นะคะเดี๋ยวนับ1 2 3นะคะแล้วค่อยยกมือนะคะให้น้องคริสเลือกแล้วกันดูว่าใครตอบเร็วไหวไหมคะ
โอ้โห ต้องให้ตาเปลี่ยนเป็นเลนส์วายแป๊บนึงฮะ โอเค
<laughs> ได้ค่ะอ่ะ1 2 3อ่ะ เบอร์อะไรคะ 1766ถูกต้องค่ะนี่ค่ะมีตุ๊กตาหมีแจกนะคะ
โอเค
คำถามถัดไปค่ะง่ายกว่าเดิมอีกค่ะรอบนี้ดิฉันบอกเลย <laughs> นี่นะคะน้องคริสเตรียม
ผมตั้งใจมองมาก
ใช่ตาปรับเป็นเลนส์วายแล้วนะคะแข่งกับกล้องเลย
โอเค ผมเห็นครบเลย
โอเคค่ะ เอ้ยหวานเจี๊ยบคำถามถัดไปนะคะสีประจำบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนับ1 ถึง 3ก่อนนับ1 ถึง 3ก่อน1 2โอ้โห รู้เลยขี้โกง รู้เลยปกติโกงแน่ๆอ่ะ1 2 3
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่ะมองไม่ทันจริงๆมองไม่ทันจริงๆขออีกรอบขออีกรอบนะคะ
โอ้โห ถ้านับ3ยกนะโอเคไหม ถ้าสมมติ1 2 3ยกเลย โอเคครับได้แล้วครับ ก็บอกว่านับ3อ้าวก็เมื่อกี้ยังโกงเลย เราต้องทันเราต้องเร็วเราต้องเร็วมากๆเราต้องมีสติไว้ตลอดเวลา นี่ครับนี่ครับนี่ครับคนนี้ครับใช่ครับ
สีอะไรคะ สีชมพูบานเย็นนะถูกต้องค่ะ สีชมพูบานเย็นนะคะสีประจำบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะคะสื่อถึงยามเช้าอันสดใสค่ะ
นี่
ใช่แล้วแล้วนอกจากนี้นะคะวันนี้น้องคริสมาเยี่ยมที่บูธของเรานะคะ
ครับ ครับ
อยากสอบถามนิดนึงค่ะว่าแบบว่ารู้สึกยังไงในชีวิตเนี่ยเกี่ยวกับประกันชีวิตประกันภัยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหสำคัญมากๆครับคือตอนผมเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เป็นคนซื้อเป็นคนดูแลเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกมันไกลตัวและอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญก็ได้แต่พอมาวันนี้เราเริ่มเป็นคนทำงานแล้วอะครับเริ่มเป็นคนที่ต้องดูแลเรื่องพวกนี้ให้กับคนในบ้านแล้วอะไรเงี้ยครับคือการรีบทำไว้ก่อนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆพอวันหนึงเนี่ย อากงอาม่าคุณลุงคุณป้าที่บ้านเริ่มแก่เริ่มป่วยเริ่มมีโรคภัยอะไรเงี้ยครับจะไปทำตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะสายเกินไปแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะตอนนี้ก็ประสบกับตัวเองอยู่เหมือนกันครับอาม่าอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วไม่ได้ทำประกันชีวิตเอาไว้เลยไม่ได้ทำประกันสุขภาพเอาไว้ด้วยนั่นหมายความว่าจ่ายเต็มๆครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับอย่าให้ไปถึงจุดนั้นเหมือนผมเลยนะครับผมรีบใส่ใจเรื่องนี้กันไว้ก่อนดีกว่ามากๆครับ
อืมเห็นด้วยค่ะโอ้เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึงเลยนะคะเรียกว่า
อืม ใช่ครับ
เตรียมตัวไว้ดีกว่าแก้ค่ะโอ้ขอบคุณมากนะคะค่ะแล้วก็วันนี้นะคะนอกจากนี้นะคะบูธเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยถ้าท่านใดนะคะสนใจนะคะจะวางแผนการเงินหรืออยากทำประกันเหมาจ่ายสุขภาพนะคะหรือว่าอยากทำประกันชีวิตนะคะสามารถติดต่อพี่ๆตัวแทนเสื้อสีชมพูได้เลยนะคะพี่ๆเราน่ารักสดใสทุกคนนะคะ
ถูกต้องครับ ครับ ครับ มีแฟนคลับถามมาว่าอยากวางแผนการเงินแต่ไม่มีเงินได้ไหมครับ
ได้ค่ะเริ่มออมวันนี้ดิฉันมั่นใจว่าวันหน้ารวยแน่นอนค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับงั้นออมก่อน <laughs> โอเคครับ
ได้แล้วค่ะและนอกจากนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนะคะขอเชิญผู้บริหารจากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะคุณพิตาพรบุญยรัตพันธ์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสนะคะขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้แก่น้องคริสนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นี่นะคะรอยยิ้มดีๆนะคะจากบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
ขอบคุณมากๆที่ถามแทนใจผมครับพวกเธอเป็นอะไรอ่ะ <laughs>
อ๋อวันนี้ขอบคุณมากนะคะและนอกจากนี้นะคะเรากิจกรรม Meet and Greet ค่ะท่านนะคะที่มี ticket นะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนะคะด้านข้างเวทีนะคะเดี๋ยวเราจะมีถ่ายภาพนะคะบนเวทีของบูธเมืองไทยประกันชีวิตด้วยค่ะ
มาเลยจ้า เสร็จแล้วไปไหนกันต่อเนี่ย ฮะ ไปกินย่างเนย อะไรนะ กลับไปหาแมวไปด้วยดิ คิดถึงแมวมากเลย ยังไงบูธข้างๆเป็นแมว อ๋อบูธข้างๆเป็นพี่หมากก็เดี๋ยวย้ายเซตตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้นเลย โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆงั้นเดี๋ยวผมแทรกซึมเข้าไปด้วยนะ ได้ อะไรนะฮะ อ๋องาน Cat Expo Pet Expo โอ้ยอะไรวะเนี่ย Pet Expo อ๋อก็ว่าทำไมมีน้องหมาแบบว่าเดินเยอะแยะมากมายเลยอ๋อมันอยู่ข้างในเหรอครับ ไปไหม ให้ผมไปทำอะไรในงานนั้นฮะ ซื้อของกินให้ผมเหรออะไรนะครับอ๋อเดินเล่น เดี๋ยววันนี้มีธุระต่อเดี๋ยวต้องรีบไปครับใช่ อะไรนะ อะไรนะฮะ อ๋อใช่วันนี้มี The Gentleman 2 คือใจอยากไปดูมากๆแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าเดี๋ยวผมต้องไปธุระก่อนอีกที่หนึ่งถ้ากลับมาทันก็เดี๋ยวรีบมาครับ ได้บัตรมาแล้ว เอาไหมขายต่อเอาปะ <laughs> อะไรนะฮะ คอฟฟี่เหรอจริงๆไม่ติดเลยนะเพราะว่า ได้มาเกินอ่ะเดี๋ยวให้พี่ขิงนะน้ำขิงอยู่นู่นหันไปทุกคนหันไป <laughs> เดี๋ยวเราเอาบัตรไปให้พี่ขิงแล้วให้พี่ขิงแจกไหม เอาไหมเอาจริงไหมเอาจริงๆนะ ชัวร์นะ โอเคได้ พูดแล้วนะโอเค ได้เลย เจอกันข้างใน ครับ อ๋อ อะไรนะฮะ ถอยหลังไปหน่อย ถอยไปอีก ผมต้องปีนขึ้นไปแล้วล่ะ ถือโอกาสรวมพลตอนนี้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วที่อาจจะต้องรีบไปนะครับทุกคนครับ
โอ้ request เยอะมากเลยนะคะเนี่ยแฟนคลับเนี่ย
อะไรนะฮะ
โอ้วันนี้นี่ทุกท่านดูมีรอยยิ้มมากเลยนะคะเนี่ย
โอเคไหม พวกเธอมาสาย พวกเธอไม่มีสิทธิ์พูดอะไรเลยนะ ไม่สายหรือว่าสายไป5 ชั่วโมง อ๋อไม่ใช่ ไม่สายไม่สาย โอเคครับผมพร้อมแล้ว
โอเค
ผมขอถือไมค์ไว้ได้ไหมอยากถืออ่ะโอเคครับ
ได้ค่ะเอาเลยค่ะ
จะได้พูดคุยด้วยไงใช่ไหมระหว่างถ่าย แต่ท่านี้ครบรอบ6 ปีแล้ว6 ปีที่ทำท่านี้มา ไม่อยากให้ท่ามันดูเติบโตขึ้นบ้างเหรอครับทุกคน ไม่เลยเนาะ ก็ได้ โอเค เจอกันอีกทีเมื่อไหร่นะ น่าจะใกล้วันเกิดแล้วป่ะครับ อ๋อ15ก่อน วันที่15ไปครบทุกคนเปล่า ผมบอกเลยใครไม่ไปพลาดมาก ใครไม่ไปพลาดเลยนะ เพราะว่าจะมีโอกาส ที่จะได้เห็นอะไรบนเวทีนั้นแค่ครั้งเดียวเลย ก็จัดเต็มอ่ะก็จัดเต็มอ่ะ จัดหลายเพลงเลย
โอเคค่ะ
ครับผม
ก่อนจากกันวันนี้นะคะอยากให้น้องคริสฝากผลงานนิดนึงค่ะว่าช่วงนี้มีอะไรให้ติดตามบ้างคะ
ครับผมก็มีเพลงเมื่อสักครู่นะครับ เพลงนอนไม่พอนะครับ ฝากติดตามที่ YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีรายการกับทางช่องวัน 31 นะครับ The Golden Song Season 5 นะครับ ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็บทกวีของปีแสง ฝากด้วยครับ แล้วก็ Octopop ต้องไปกันนะ คอนเสิร์ตวันที่ 15 นี้นะครับผมจัดเต็มแน่นอนไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
งานแน่นมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้ครับ
เดี๋ยวต้องไปฟังนอนไม่พอต่อ
ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่หลับแล้วนะคะไม่พออย่างเดียว
ใช่ครับ <laughs>
ได้ค่ะสำหรับวันนี้บูธเมืองไทยประกันชีวิตขอบคุณน้องคริสมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับทุกคนครับไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมสนุกกับกิจกรรมนะคะของบูธเมืองไทยประกันชีวิตนะคะครั้งถัดไปนะคะ